โดนัทไลบรารีโดนัทที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพนะครับเขาบอกว่าอย่างนั้น อยากรู้เหมือนกันนะ ว่าจะหวานสมคำล่ำลือหรือเปล่ามาครับ โอ้แต่โดนัทเขาใหญ่อยู่นะเนี่ยดูดิ เราไม่เคยกินมาก่อนเลยนะต้องบอกก่อน อืมโดนัทข้างในอ่ะเป็นโดนัทแป้งเค้กนะครับ ถามว่าหวานไหม หวานนะครับ บอกตรงๆว่าหวาน แต่ถ้ากินกับพวกชากาแฟเนี่ย เราว่ามันก็ได้อยู่นะ มันมันไม่เลวร้ายนะ ตัวนี้น่ากินมากนิวยอร์กโดนัทมีสองด้านสองสีนะครับ ไปเลยครับ อืม ด้านหนึ่งเป็นช็อกโกแลต อีกด้านหนึ่งเป็นวานิลาทุกคน หรือ white chocolate สักอย่าง ตัวเคลือบข้างนอกเนี่ยคือหวานเลยนะ แต่ตัวแป้งด้านในอ่ะ มันก็แป้งด้านในเอาตรงๆนะ เรารู้สึกว่ามันไม่ได้หวานขนาดนั้นนะสำหรับตัวนิวยอร์กโดนัทนะ อันนี้คือ birthday cake นะครับ โดนัท ข้างนอกเนี่ยมันเป็นน้ำตาลเคลือบมันหวานนะทุกคนหวาน อืมแป้งเค้กข้างในถือว่าแน่นอยู่นะทุกคนถือว่า เอาตรงเราไม่เข้าข้างนะ แต่ว่าส่วนตัวเราคิดว่าเขาทำได้ในระดับที่ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะ แต่ถามว่าหวานไหมก็หวานนั่นแหละ ใบเตยนะครับ ตัวนี้ เราดูมาหลายสำนักแล้วเขาบอกตัวนี้หวานมากๆนะครับ ตัวใบเตยนะครับ ไปเลยว่ะ อืมอืม อืม เป็นใบเตยที่ไม่ค่อยมีกลิ่นใบเตยเท่าไหร่อืมทั้งหมดสี่ตัวนี้ตัวนี้หวานสุดนะครับ ตัวนี้หวานสุดเลยนะครับโอริโอ นูเทลล่านะครับ ใช่ ข้างในเนี่ยจะเป็นช็อกโกแลต อืม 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 หวาน อืมอันนี้หวานมากเลย ข้างนอกหวานมาก ส่วนตัวนะ กินครบทั้งห้ารสแล้วเนี่ย เรากินครบทั้งห้ารสแต่เราไม่รู้จะกินหมดตอนกี่โมงเราน่าจะกินไปได้หลายวันเลย แนะนำทุกคนนะครับ ให้ซื้อมาลอง อย่าเพิ่งไปเชื่อคนนั้นคนนั้นรีวิว ลองกินก่อน ส่วนตัวเนี่ยถามว่าแย่ไหมมันไม่ได้แย่นะครับ มันไม่แย่ แต่มันหวานไหมมันหวานนะครับสำหรับเราเราหวานเพราะเราอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้กินหวานขนาดนั้น เออ แต่ถามว่าถ้ากินกับกาแฟ กินกับชาอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหม เออ เราว่ามันก็ได้นะ ชอบไม่ชอบพิมพ์บอกในคอมเมนต์ด้วยนะครับผม